โครงการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตโดยมูลนิธิคาราบาว สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง
BaoYoungBlood ดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต Season 2
ก็อย่างที่เขาว่ากันแหละครับ เวลาแห่งความสุขมักจะผ่านไปอย่างรวดเร็วเสมอ เพราะตอนนี้เราเดินทางมาถึงวงสุดท้ายของวันกันแล้ว ส่วนพวกเขาจะฝากฝีไม้ลายมือให้ทุกคนประทับใจได้มากขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนเคารพ สวัสดีครับ
<laughs> น่ารักจริงเลมอนแบน
ครับเลมอนแบนครับ
เปรี้ยวกันมาเลยทีเดียว
ครับผม
มาจากจังหวัดไหนคะเนี่ย
มาจากเชียงใหม่ครับผม
เพลงอะไรอย่างก็
เพลงกัญชาครับผม
เพราะว่าเพลงนี้ค่อนข้างจะสะท้อนต่อสังคม อยากให้ละอ่อนได้แยกแยะมีทั้งคุณมีทั้งโทษก่อนที่จะได้ไปลิ้มลองกับสิ่งนี้ คือในความคิดทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถทำให้เราสร้างสรรค์ชีวิตขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาการเล่นดนตรีการทำอย่างอื่น แต่ผมว่าดนตรีนั่นแหละเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่ช่วยขับกล่อมจิตใจจากคนที่อารมณ์ร้อนกลายเป็นคนที่อารมณ์เย็น แล้วดนตรี มันเป็นอย่างที่มันออกมาจากใจจริงมันจะได้ออกมาด้วยคำว่าเสแสร้งการที่เราได้หานคนที่ได้รับฟังเขาเป็นมีความสุข แค่นี้ทีมของเราก็พอใจแล้วครับ
แนวไหนคะที่จะบรรเลงกัน
โอ้ถ้าบอกเป็นแนวนี่ยากครับ มันจะเป็นแนวล็อกวาไรตี้นะครับ
ร็อกวาไรตี้อ่ะพร้อมไหมคะ
ครับ พร้อมแล้วครับ
เชิญเลยค่ะ
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า คราบท้องฟ้ายังดู สดใส สุดส่วนของขอบฟ้ากว้างไกล ไม่มีวันใด มืดมิดสนิท นาน
ขอเสียงดังๆหน่อยนะ
จดจำไว้ในความทรงจำความบอบช้ำของตัวเราเองล่วงพลังกล้ำกลืนฤทธิ์ยาปรารถนา สรรสร้างสิ่งใด เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยที่เสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจหมดเรี่ยวแรงขอใจขอกายขอถอยไป ถอยหลังเข้าโคล กัญชามันว่ากัญชาและธรรมชาติสร้างมาเพื่อหมู่เฮาตั้งหลายเพราะว่าตึงยิงเพราะว่าตึงใจเพราะว่าไทยเป็นไทยใจได้ทำมันมีตึงคุณมันมีตึงโทษขอจงได้โปรดใจวิจารณญาณก่อนท่านจะเสพจะสู้แถบกรรมขอให้คิดนานๆว่ามันดีบ่ดี เจ็บจำไหมในความเลื่อนลอยที่เสื่อมถอยน้อยคนเห็นใจ หมดเรี่ยวแรงพอใจพอกายพอถอยไป ถอยหลังเข้าโคล ครับรอยยิ้มยังแต้มเติมตา ไม่ได้ สูบกัญชา หลอกล้อนจิตใจ ชั่วชีวิตคิดสั้นทำไม เส้นทางสุดท้าย นอนตาย ใต้ต้น กัญชา
และนี่คือเลมอนแบ
ขอบคุณครับ
นด์ เจอทุกคนทางด้านหน้าเลยครับ
ไม่ต้องถามว่าเหนื่อยไหมนะฮะ
ไม่จะถามว่าเป็นหรือเปล่า
อยากจะบอกจังเลย ว่าเป็นผู้ชาย100%ครับ
โอเคครับมาฟังคอมเมนต์จากกรรมการบ้างดีกว่านะครับครูเอื้อนคอมเมนต์ก่อนเลยครับ
เอ้ยม่วนหลาย
โอ้โหไม่ขอบคุณครับ
โอ้ยตกลงใช่ใช่ไหม
อ๋อเป็นผู้ชายเต็มร้อยครับ
โอ้
โอ้โหชอบไปตรงโฮปเนี่ย โฮป คำใหญ่
ดีไซน์เสียงดีมาก
ขอบพระคุณครับ
ดีไซน์เสียงมีความเป็นเขาเรียกว่าเข้าใจอ่ะเข้าใจของดนตรีที่มีการจัดเรียงวางมาตั้งแต่ต้นจนจบเช่นคุณเริ่มมาด้วยขับเสภาปั๊บเนี่ยแบนด์ต้องรับแล้วก็ส่งนะคะพอดนตรีเริ่มเข้าไปอยู่ในเรื่องของความเป็นร็อกปั๊บเนี่ยคุณก็สามารถที่จะควบคุมช่องของเสียง ซึ่งอ้นชอบมากเวลาที่คุณ ปล่อยในตัวโน้ตเสียงสูงมาเนี่ยความเป็น mass resonance ของคุณชัดเจนมากๆขอให้ทำอย่างนี้ตลอดไป สุดยอดม่วนม่วนหลาย
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครูนะครับ เชิญพี่เขียวครับ
ชอบเสียงร้องจริงๆนะครับเสียงคุณพุ่งแล้วก็เหมือนกับว่ายังเหลืออีกอะ เป็น วงที่เอาเครื่องเป็นอะไรวาไรตี้ร็อกของกัญชาอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่ง พวกเรากำลังอยากได้ยินส่วนอื่นของภาคดนตรีนี่ สุดยอดเครื่องเป่าฉะฉานแป๊บแป๊บแป๊บโชคดีครับ
ขอบคุณครับผม เชิญพี่แมวเลยครับ
ในภาพรวมของดนตรีนะครับการเรียบเรียงก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานถ้ามองในแง่ของความคิดสร้างสรรค์ผมว่าอาจจะใส่อะไรลงไปได้อีกนะ ต้องแยกระหว่างการเรียบเรียงกับเครื่องดนตรีที่เราจะใส่นะ คือมันคนละเรื่องกันบางทีเครื่องดนตรีน้อยเรียบเรียงดี มันก็จะทำให้วงนั้นพุ่งออกมาได้ แต่ถ้าเกิดเครื่องดนตรีเยอะ แต่เรียบเรียงออกมาไม่ดีมันก็จะฟังมั่วได้เหมือนกัน แต่โดยรวมแล้วสนุกดีสมกับที่เป็น Variety Rock นะครับแล้วก็มีความลงตัวในเรื่องทั้งคนนักร้องเองแล้วก็ทั้งวงเองโชคดีนะฮะ
ขอบคุณพี่แมวนะครับ
ขอบคุณครับ
8คะแนนนะครับตอนนี้พวกคุณมีอยู่ คุณต้องการอีก1คะแนนเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับคนแรกครับพี่เขียวครับ เท่าเดิมเพิ่ม หรือลดครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมนะฮะเอาละครับ พี่แมวครับ เท่าเดิม เพิ่ม หรือลดครับ
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมฮะ เอาละ 8 คะแนนไม่ถือว่าผ่านเข้ารอบนะครับพวกคุณต้องการ 9 และคุณต้องได้อีก1คะแนนนั้นจากครูอ้วนครูอ้วนครับ เท่าเดิม เพิ่ม หรือลดครับ ครูอ้วนครับ
+1ค่ะ
ยินดีด้วยนะครับเลมอนแบนด์นะครับเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ และผมว่าจริงๆแล้วนะ ถ้ามีกรรมการอีกสักคนหนึ่งนะนี่มีเรื่องดนตรี นี่มีเรื่องของนักร้องและนี่มีเรื่องของ original ของคาราบาวแล้วถ้ามีครูสอนเต้นมาผมว่าเขาต้อง comment คุณนะ คุณเต้นอะไรอ่ะ
ครับ ถ้าถามครับ
เอางี้นะ ผมขอดูอีกสักรอบได้ไหมครับ
ได้เลยครับเอา step ไหนดี
แล้วแต่คุณเลยครับผม
อ่า เนี่ย
ประมาณนี้มัน
เดี๋ยว
ครับ
อยากให้เต้นกับ เนี่ยไอ้กันเนี่ย
อ๋อครับ ขออนุญาตเรียนเชิญให้กันเลยครับ
ฮะ
เอางี้
เดี๋ยวเรียนเชิญไอ้กันนะครับ
พี่แมวครับ
เขามาเต้นด้วยกันดีกว่า
ผมยังมีอาชีพการแสดงอยู่นะครับ
อ่ะ ก็ขึ้นไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยสิ
พี่แมวสนใจจะมาเต้นด้วยกันบนเวที
ไม่
นั่น
ไหมครับ
มาเอา ไม่
อันนี้ขนาดมาเอา
เอาเชิญสองคนดีกว่า
ตามสเต็ป วันนี้เขาดีใจแต่หน้าหมู่เฮาได้มาเวิร์กพอยละวันนี้ดีอกดีใจน้ำใจเปรมปรีวันนี้เฮามีละดนตรีละสรรสร้างมาเต้นด้วยกันคือเขาละจังหวะมาม่วนกันนะในห้องส่งนี้นั้นเรียนเจิญเรียนเจิญ
เลิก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  เลิก เลิก
ให้กัน
ฮะ
พี่ว่าชัวร์
แต่ว่า
เป็นผู้ชายจริงๆฮอป
โอ้ผมไม่เชื่อนะ ในเมื่อผมทำแบบนี้ได้ จิรศักดิ์ปานพุ่มก็ต้องทำได้ปรบมือ
บอกแล้ว
และจะมีการเต้นประกอบด้วย
จะอยู่ที่นะครับ ขอบคุณพี่ แมวขึ้นมาบนเวทีน้ำใจไมตรีมันก็ดีแต่นะวันนี้ดีใจพี่แมวขึ้นมาเต้นด้วยกันนี่กาละดีใจแต่เขาดีใจนะเขาดีใจนะ
เดี๋ยว10 กว่าปีที่สั่งสมมา
ใช่
มันจบไปแล้ว
แล้วก่อนจิรศักดิ์
ครับ
ของคุณชัดกว่าด้วยซ้ำไปไอ้อย่างเงี้ย
ขอเสียงปรบมือกับพี่แมวด้วยนะครับ
โอ้ย
นะฮะและขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับเลมอนแบนด์นะครับ ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ขอบคุณละพี่นายน้องครับขอบพระคุณละชาตินักขอบพระคุณละชาติหลายวัน ทีมงานเลมอนแบนละป้อใจดีอกดีใจที่ได้มาวันนี้ขอบพระคุณพี่น้องที่อยู่ตั้งบ้านถึงคณะกรรมการถึงบลบหลีกลีขอบพระคุณขอบพระคุณจากใจอีกทีเลมอนแบนวันนี้ขอขอบพระคุณ
คืนหนึ่งคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ
เล่นอะไรก็เล่นได้เล่นเที่ยวไม่อยากเล่นร้องอะไรก็ร้องได้เล่นเที่ยวคุยอยากร้อง แต่เพลงร็อกลำบากกาเกฉันเข็นใจอุตส่าห์พาไปซื้อรถเซ็กกัน
ไม่ว่าจะเหน็ดไม่ว่าจะเหนื่อยยังไงฉันก็จะก้าว Baby just for you make you so proud
Made in เมืองไทยแล้วใครจะรับประกัน
เวลาเป่าอะ เป่าดังอีกนิดนึง อ๋อเข้าใจแล้ว
อ๋อ
อย่าจับเยอะครับ อย่าจับเยอะ
ตัวบางนิดนึง
ครูอ้วนครับคิดอะไรอยู่ครับ เมื่อสักครู่จับอะไรฮะไดอะแฟรม
จับอก
หน้าอกต่ำลงมาไดอะแฟรม
ก็ท้อง
ลงมาอีกนิดนึงกระเพาะปัสสาวะนะฮะ
โอ๊ย
สร้างคุณค่าชีวิต